สวัสดีครับสวัสดีพ่อไสวนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับทางช่องนิวพาโชคนิวพารวยน้องพารวยแล้วก็ FC ทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
เป็นจังไดน้อสอบผ่านบ่เมื่อวาน
<laughs> ครับ วันนี้ก็เดินทางมาแสดงความดีใจตามแนวทางของคุณพ่อเนาะพ่อเนาะ มีเขาถูกกันบ้างไหมพ่อเลข37รถมาอีกแล้วโอ้โห
7 ก็สิมีถือแน่อยู่
ครับ
3773
ก็คือวันนี้ก็มาต่องวดเป็นเลขล่างเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
เลขล่างก็มันเพราะว่าเอาเฮ็ดเลขล่างก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับครับผมเลขล่างก่อนนะครับ
แต่ว่า 37น่ะเป็นตัวเน้นเลยเนาะค่ะ
37นะครับ
37
537ใช่ไหมพ่อ
แม่น
แต่เพียงแต่ว่าให้บนมาออกล่างใช่ไหมพ่อ
537 573 บนออกล่าง
37 อืม
ให้บนออกล่าง
ครับ แต่ว่า
ถ้างั้นกันไว้ด้วยเนาะค่ะเนาะ
ไอ้สูตรตัวนี้นี่7ตัวมา3ตัวนี่มาตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
งวดนี้
ตรงตรง
ถ้าจับนี่ได้3ตัวตรงๆเลยนะเนี่ย
ตรงทุกงวดนะงวดนี้ก็ว่าสิตรงกันมาตรงคือเก่านะ เพราะว่าไล่เบิ่งตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะ
4145
เพิ่นมาทุกงวดทุกงวด เขาดีตัวนี่ว่าซั่นเนาะ
ครับสูตรนี้ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมพ่อ
บ่ ทันหลุดเลย บัก 6 ตัว
อืม
7 ตัวนี่
ครับ
ใส่เนาะโทรมาอีกเนาะ ฮัลโหล
เป็นจังไดบัดนี้ละมันไปผิดร่างไปเข้าบนบัด
<chuckles>
เดี๋ยวก่อนเด้อแม่เดี๋ยวแม่ก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อเพิ่นกำลังลงคลิปอยู่ครับ
อืม แต่ว่าคนตามหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่น ตามหลายอยู่
แต่ว่าบางคนก็บ่ได้กันล่างไว้จั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
ก็แน่ว่าเป็นสูตรบนเนาะ มันบ่เคย ปีนมันผ่านมาปีนแล้วก็มัน งวดก่อนคือกันงวดก่อนที่บ่ได้หายไปตัวหนึ่งนั่น87นั่น
ครับ
ค่ะ
มันเป็นสูตรบน มาแล่นลงล่าง
อืม
งวดนี้ก็สูตรบนอีก73 37นั่น
ค่ะ
ครับ
มันผ่านมาล่างอีก
งวดนี้ก็กันไว้นำเนาะค่ะเนาะ
มันต้องเป็นบนล่างไปพร้อมจังสิได้แบบนี้ว่าซั่นดอก
แต่ว่าเป็นตัวเน้นอยู่เดะค่ะ เพราะว่า 73 กับ 47 43 เนาะ ตัวเน้น 3 คู่
แม่น
คันกันก็น่าจะได้อยู่นะคะ
แล้วสูตรที่มันถูก3ตัวเขามีคนจับถูกบ้างไหมพ่อ
จังว่ายังบ่ทันมีผู้ใดโทรมา
ทำไมมันมืด
ว่าทันรู้ว่าผู้ใดจับถูกแน่
อืม
เหมือนกันตัด
แต่ว่าคันเพิ่นจับเป็นก็สิถูกอยู่ดอกว่า
ครับ
ค่ะ
โอเคอยู่นะพ่อเนาะสูตรนี้ถูกมาแต่ต้นปีเลย นะครับถ้าไม่เบิ้ลนี่ก็คือมันจะได้ 3ตัวเลย
เบิ้ล แม่นถ้าเบิ้ลก็มา2ตัวคือเขากับหาบหาบก็มา2ตัว
ครับถ้าไม่เบิ้ลนี่มีเปอร์เซ็นต์ได้ 3ตัวนะพ่อเนาะ
ถ้าบ่เบิ้ลนี่มา3อันนี้ก็1 1 4 5เนาะ
ครับ อันนี้ก็ต่องวดให้เป็นเลขล่างเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
เป็นเลขล่างนะเพราะว่าเลขล่างเฮ็ดแล้วก่อน
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดเบิ่งเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม ปกติเลขคุณพ่อนี่มันให้บนมันเคยออกล่างไหมพ่อ
มันก็ออกแล้วให้บนออกล่างยังว่าติดกันสองงวดน่ะเด้งวดก่อนนี่บ่ได้ให้ไปตัว87นั่นว่ามันหลายตัวเลยบ่ได้ให้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขียนไว้บอร์ดเขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าก็ได้อยู่
เขากลับไว้นำแม่นบ่ค่ะเขากันไว้นำ
แม่น กันบนล่าง เพราะเขาซื้อมีแต่กันบนล่างนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
เขาเจ้าคูณไว้นำ
อืมครับงวดนี้เป็นงวดที่สองใช่ไหมพ่อที่ว่าให้บนมาออกล่าง
แม่นงวดที่สอง
แต่ว่าเลขล่างที่พ่อให้มาก็คือ งวดนี้เป็นงวดแรกที่มันพลาดหรือเปล่านะพ่อเนาะเลขล่าง ให้46ออก45ใช่ไหมพ่อ
มันว่าเสียด ให้เลขล่างจังไดจัง ตัวมักสำได้46น่ะ
ครับ
ไป45
ผิดไปแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วเมื่อกี้แอดมินก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าอะไร7ตัวมาที่ออกมา3ตัวเนี่ยก็คือว่าจะตัดเหลือสัก6ตัวอย่างนี้นะพ่อเนาะจะได้จับง่ายกว่าเดิมนะครับคุณพ่อได้จับไหมอัน145หรือว่าจับแต่345อย่างนี้พ่อ
145บ่ได้จับยังว่าไปจับเอาอัน5 452ไปจังซั่น452 453แล้วก็561ไปจังซั่นแหม
อ๋อ ครับ
เสียดายจังว่าโอ้ย
อืมค่ะ
แอดมินก็ชอบเหมือนกันเนาะเห็นในสูตรคุณพ่อก็เลยจับแต่345อะไรเงี้ย453เนาะไม่ได้จับแบบ145อย่างนี้นะครับ
ถ้าจับ
เสียดายอยู่
451ซั่นก็สิถูกโตดอยู่
ครับ
หรือ541ไปจังซั่น
ครับ งั้นก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปจับเอาเองเลยเนาะเป็นสูตร2 3ตัวถ้าไม่เบิ้ลนี่ก็คือถูก3ตัวเนาะพ่อเนาะสูตรตัวนี้นะครับ
แม่น
งวดนี้ต่องวดให้เป็นเลขล่างวันนี้มาชุดเต็มเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นเอาเต็มสูตรแล้ว ถ้าตัดออกก็คือจั่งเพิ่น สิมาก็เลยเอาไปเต็มสูตรให้เขาเจ้าไปเอา เลือกเอาเลย
ครับ
ค่ะ
เลือกเอาตัวมัก
เอาเต็มสูตรไปเลยนะพ่อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้า
มันไปตรงกับเลข หม่องใดหม่องหนึ่งก็ เอา
ครับถ้าปล่อยไม่เต็มมันออกมาเดี๋ยวจะเสียดายอีกนะพ่อเนาะ
แม่น
มีตัวไหนบ้างล่ะพ่องวดนี้เลขล่าง
เลขล่างงวดนี้มี49 29 79 72แล้วก็42กับ59ตัวเน้นก็คือ49 79กับ42
อืมครับผม
อืมค่ะ
เลขล่างมี6ตัวเนาะพ่อเนาะ
6ตัว
29 72กับ59นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ
แม่น เป็นตัวรองเป็นตัวกันไว้
หรือว่าท่านผู้ชมมักตัวรองก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ถ้าว่าล่างอยู่ ถ้า ผู้คะแนนผู้เพิ่นผู้มักซื้อมันคือ คนเพิ่นก็ คูณให้นำเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นมีงบหลายเนาะค่ะ
แม่นแม่น
ก็กันบนล่างไว้นำเนาะค่ะเนาะ
สมควรอยู่พ่อสมควรกันบนล่างมาอยู่เพราะว่า เลขสูตรคำนวณนั่นอย่างว่าเนาะมันสูตรมันมาล่าง
แม่นมันสูตร
บางทีมันอาจจะวิ่งไปออกบน นะครับ
สูตรที่ว่ามันเดินเดินแต่ว่า เวลาอันนี้มันผลบ่ตรงกันกับกองสลากออกเนาะ
ครับ
มันคือกันกับพายุนี่ล่ะ
ค่ะ
<laughs> หมุนไปหมุนมา
ครับ
เปลี่ยนทิศทาง
ลูกกลมๆนะพ่อเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าสูตรสองตัวคุณพ่อนี่ก็บางทีก็ตรงๆบ่ได้กลับเลยเนาะ เหมือน 61ก็มีท่านผู้ชมได้หลายท่านอยู่เนาะค่ะเนาะ
บางที มันก็ตรงคือว่าล่ะ
ค่ะ
เป็นบางงวด
ครับบางทีก็ออกตัวรองมั่งออกตัว
เออ
เน้นมั่งบางทีก็แล้วแต่
แต่ก็ออกตัวกันออกตัวเน้น
ครับ
ออกตัวกัน
ก็คือว่ามันการันตีไม่ได้ว่ามันจะออกตามสูตรตรงเป๊ะๆทุกงวดหรือเปล่านะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
บ่แน่นอนคือว่าล่ะ
ครับ ถามว่ามันเดินดีไหมมันก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครไปพิจารณาเอาเลขตัวที่ชอบก็ได้หรือว่าจะเอาทุกตัวของคุณพ่อก็ได้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เข้าใจ FC อยู่เข้าไปลงทุนของเจ้าอื่นด้วยนะพ่อเนาะ
แม่น
มันจะว่าของเราเลขเยอะเพราะว่าลงทุนไปแล้วหลายเจ้าเลขเต็มหน้ากระดาษอย่างนี้นะพ่อเนาะ นะครับ
พิจารณาเอาเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอานะครับเลขตรงใจหรือเปล่า นะครับ
ใจกับความฝันหรือว่ามาจากสำนักอื่น
ครับ
ที่มันตรงกันก็จังเอา
ส่วนใหญ่คนที่เขาถูกเขาเล่นเยอะๆนี่ส่วนใหญ่เลขมันตรงใจกับเขาอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
แม่น
FC เขาชอบอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับเขาก็เชื่อในสูตรคุณพ่อด้วยเขาก็เลยอาจจะเล่นเยอะเป็นบางเจ้าเป็นบางคนนะพ่อเนาะ
มีเจ้าหนึ่งเพิ่นก็โทรมาบาง เที่ยงหั่น นี่ล่ะให้ไปตัวสุดท้ายนั่นล่ะตัวว่ามันบ่เข้าเด่นนั่น36 เพิ่นก็เลยซื้อ36
ครับ
37เพิ่นก็ถูกเพิ่นว่า
อืมครับผม ครับ
<laughs>
ดีจังเลยนะพ่อเนาะ
ห่วยว่าซั่นดีแล้วมันถูกว่าซั่นดอก
อืม
36 37
แต่ว่าสูตรตัวนี้น่าสนใจนะพ่อ7ตัวมา3ตัวคุณพ่อเนี่ย โอ้ยเสียดายแอดมินเห็นแล้วก็ไปจับแต่นั่นเนาะ3 4 5อะไรนี่ ถ้าจับ1 4 5นี่เสร็จเลยนะพ่อเนาะโอ้ย
7 1 4 5 1 5 4มันเฮาก็ถูกโต๊ด
ครับผม
หรือ5 4 1 4 5 1เพิ่นสิก็ถูกคือเก่าน่ะถูกโต๊ด
ครับ ครับผมถ้าเกิดตัดออกได้ตัวหนึ่งนี่ก็คือเลข3ตัวเราจะลดน้อยลงนะพ่อมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่าให้คุณพ่อจับให้ สงสัยเขาอยากได้เลข3ตัวหรือเปล่าเนาะที่คุณพ่อจับให้แต่มันก็จะหลายตัวใช่ไหมพ่อ
จับให้อยู่แต่ว่าจับให้ไปสองหางเนาะเมื่อกี้นี่ก็
ครับ
มันก็ เป็นลางไปเบิดที่ละ573นี่
ครับ 5 7 3 7 4
แล้ว ก็ 3 3 4 7นี่
ครับ
คันเพิ่นตัด ก็สิมีแต่3773ซั่นอยู่นี่คือ4774
ครับ ก็คือ7ตัวนี่มันออกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะเลขพ่อเนี่ย ทั้ง73ทั้ง145เลยออกหมดทั้งบนทั้งล่างเลย
มาเบิดยังว่าอยู่นี่
เลข 7ตัวมาหมดเลย
แม่นเบิดเลย 7ตัว37ตรงๆนั่นนี่ก็ได้
ครับ37ตรงๆเลยใกล้ๆกันเลยเนาะพ่อเนาะ
372
ครับ จับเอานี่มีเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะเลข7ตัว นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้จับหมดทุกตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะหน่อยนะครับหรือว่าใครมีเลขวิ่ง
มัน แม่น
แม่นๆนี่มาจับหลักเอาในนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ได้พวกเพิ่นมี สูตรหลัก10แม่นๆ10บนหน่วยบนจังซี่แหม
ครับ
10บนหน่วยบนว่ามันมีหลัก10มันมีตรงกันบ่อยู่ในนี้
ครับ
หลักหน่วยตรงกันบ่อยู่ในนี้มันก็สิได้ตัดสิได้ทอนลง บ่หลายหางบ่หลายโตบ่หลายชุด
ครับแล้วที่คุณพ่อจับมาให้2หางนี่5 573ที่คุณพ่อจับยังไงพ่อได้เอาอะไรมาจับครับ
หลัก10นั่นแหล้ว หลัก10มันมี5กับ7เนาะหลักร้อยในสูตรมันผ่านมี4มี 4มี5
ครับ อืม ครับ
มันชนกัน3 4 5หลายๆสูตรก็เลยจับ5 7 3ว่าซั่น
อ๋อครับผม
แล้วก็หลักร้อยก็3หลัก4น่ะมันเป็นหลัก10อยู่แล้วหลัก7มันเป็นหลักหน่วยก็เลย3 4 7ว่าซั่น
ครับ
มันก็มีอยู่ในนี่คือเก่าเนาะ มีอยู่ใน7ตัว
ครับ อืม
ถ้าจับหลายๆหางมีทุนแน่จับหลายๆหางก็มีโอกาสอยู่นั่นล่ะเพราะว่าเฮาจับเอาเบิดชุดตัวอยู่นี่
ครับถ้ามันได้ตรง ครับ ถ้าจับสัก4-5หาง6หางงี้เนาะถ้ามันได้ตรงก็ได้กำไรอยู่ใช่ไหมพ่อ
ได้
อืม
มัน3ตัวเฮามันก็ได้หลายอยู่เนาะ
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดรอนะครับเดี๋ยว โค้งสุดท้ายมาตามเป็นเลขบนแต่ว่าคุณพ่อจะจับให้เหลือ6ตัวหรือเปล่าให้เดี๋ยวคุณพ่อไปลองคิดมาใหม่ใช่ไหมพ่อ จะได้คิดว่าน่าจะพอได้ไหมพ่อ
ไปตัดเกิดไปตัดตัว
ไปตัดตัวออกอีก <laughs> แต่ว่าจะ7ตัวนี่ถูก3ตัวบน2ตัวล่างก็โอเคอยู่นะพ่อเนาะ
แม่น
7ตัว3ตัวบน2ตัวล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คืองวดเมื่อกี้ก็มาทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเลย37145นะพ่อเนาะเลข7ตัว นะครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับก็ภาวนาอย่าให้เบิ้ล
บนก็3ตัวล่างก็2ตัวที่มีอยู่ใน7ตัวนี่เบิดเลย
ครับ ทุกงวดเป็นอย่างนั้นตลอดไหมพ่อ
บ่ได้สังเกตเลยตัวนั้น
ที่ผ่านมานะครับ
บ่ได้สังเกตว่ามันมีล่างบ่นะ
อ๋อก็คือจุดที่เรารู้นะมีแต่3ตัวบนแน่ๆเลยที่คุณพ่อทำงาน
แม่นมีแต่3 ตัวบน
ตั้งแต่ต้นปี ครับ โอ้แค่ได้3ตัวตรงก็โอเคแล้วนะพ่อเนาะ ก็คือคำนวณมานี่ที่คุณพ่อให้ดูนี่ก็คือถูกมาแต่ ปีใหม่นะ309 388ตั้งแต่งวดไหนนะพ่อเนาะ
พุ่นน่ะเริ่มต้นปีใหม่
ตั้งแต่กลางปีนู่น <laughs> 865นะครับ356นี่ก็ถูกหมดเลยนะพ่อเนาะ มันตรงหลักตลอดเลยนะพ่อเนาะ
ตรงหลักเพียงแต่มันซับ
ครับ
10หน่วยบางทีก็มันอยู่คนละสูตรเนาะ
ครับ
มันสิมาสูตรละโตสูตรละโต แต่ว่างวดวังหันมันมาสูตรที่แรกนี่มานำกันเลย4กับ1สูตรที่ 2มา5สูตรที่3จังบ่มานำหมู่
ครับ มีใครอยากมาเรียนสูตรกับพ่อไหมครับ
มีอยู่อยู่กรุงเทพเพิ่นก็โทร เพิ่นมาอยู่ทวนเพิ่นมาเทื่อหนึ่งเพิ่นถือแล้วเพิ่นก็มาจากกรุงเทพนี่
แต่สำหรับคนที่เขาแบบชอบมาเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขอยู่แล้วเนี่ย
แม่น
ผมว่าไม่ขาดทุนนะพ่อ
อืม
ยังไงก็ไม่ขาดทุนเนาะ <laughs> เพราะว่าเลขคุณพ่อนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลย สูตรคำนวณมันก็อาจจะมีหลายตัวหน่อย แต่ว่าสำหรับคนที่ลงทุนเยอะๆคิดแอดมินคิดว่าน่าจะไม่ขาดทุนนะพ่อเนาะ
บ่ว่าแล้ว
ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสรุปตัวเลขนะครับ ก็เผื่อท่านไหนที่ท่านผู้ชมนะครับ มีโชคมีลาภถูกกับคุณพ่อใครอยากจะให้ค่าสมุดค่าปากกา ก็ติดต่อหาเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยเนาะเดี๋ยวแอดมินลงไว้ให้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณพ่อไสวมากๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคดีงวดต่อไป
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของคุณพ่อชุดต่องวดนะครับ เป็นสูตรล่างนะครับท่านผู้ชมตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามสูตร 3 ตัวของคุณพ่อโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ